สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง My Hero Academia Season เจ็ดตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ก็สำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะ ก็จบไปที่การต่อสู้ที่โลงศพลอยฟ้าเนาะระหว่างชิการากิกับ ทีมเราโปฮีโร่แล้วมีตัวหลักอย่างเราอย่างคัดจังนะคะบาคุโกก็คือมาพร้อมกับ option เสริมอลังการงานสร้างมากปล่อยระเบิดแบบตูมตาม กระจายทั่วโลงศพ แล้วก็เรามาดูอีกทีเนี่ยเรารู้สึกว่าการต่อสู้ระหว่างทางฝั่ง Endeavor กับทางฝั่งบาคุโกเนี่ยมันก็ มีความแบบ คล้ายคลึงกันในหลายๆอย่างเนาะในในส่วนของ Endeavor กับบาคุโกอะไรเงี้ยเพราะเราก็นึกไปถึงแบบสมัยนู้นตอนที่เขาแบบไปฝึกงานแล้วออไมเองยังพูดว่าเออ บาคุโกมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับ Endeavor อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของอัตลักษณ์ที่เขามีความคล้ายกันแต่ว่ามันแง่ในแง่ของนิสัยหรือ mindset อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอืม พอมาดูการต่อสู้ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันดูมีความแบบ เออมีความเหมือนคู่ขนานกันมีความแบบมันคล้ายคลึงกันในแง่ของการแบบ ต่อสู้ในเรื่องของจิตใจความคิดต่างๆด้วยระหว่างแบบ Endeavor กับบาคุโกเนาะ อืม แต่ว่าตอนท้ายก็คือ เอ่อบาคุโกโดนหักแขนไปเรียบร้อยแล้วเรียกว่าโดนบีบแขนแตกดีกว่า อืมคือเหมือนชิการากิตอนนี้ก็พลังอยู่ในระดับแบบเทียบเทียบเทียบเท่าออไมอะไรแบบนั้นเนาะ อืมแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าอืมฉันเฝ้ารอ มิโดริยะอิซุคุ One for All มา เนาะเดคุก็กำลังเดินทางมาแล้วไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
くそ、マドレ、緑はまだか。
繋がらない。
さっき繋がってたろ。
バリア内だけじゃなくても電波の乱れにずっとノイズまみれで。
爆豪がジニスト、ミルコ、エッジショット、爆豪を守ってくれ。ナンバーワンヒーローを目指すんだ。
俺たち。ハドーさん、俺卒業式やりたかった。
いいじゃん。もともとそういう指示だったからね。この戦いが終わったら根津校長にやってもらおうぜ、卒業式。
มิริโอ อยู่ไหนเนี่ย
せめて緑谷君が来るまでみんなを守りきろう。
มาจากไหน
俺たちさんにんのパワーで。
เนี่ย
緑谷出久はここにいるはずだった。
ไปว่าโทกะนู่นไป
そうだろう。からずここに戻ってくる。個性が抹消されてて逆に良かった。
อะไรวะมึงโมโหที่เขาปฏิเสธคำชวนตอนนั้นไง
血にならずに死体が残る。串刺しであの怒りようだったからな。いいプレゼントに。オールマイトが勝つところに憧れたんだっけ。現実を見よう、爆豪勝己。ワン・フォー・オールの金魚の糞だよ。
เขาเป็นเขาโอ้ยไม่มีใครเป็นเบี้ยล่างใครหรอกเว้ยเขาเป็นเพื่อนกันเว้ยอู้กินอะไรไปน่ะแมงป่อง
どうか。
อิ๊วมันเป็นสุคุนะเหรอ
くだらないね。僕の体。遠くからじわじわと。
คืออันนี้มันแบบมันไม่ใช่แบบมนุษย์ที่มีอัตลักษณ์แต่ว่ามันเข้าขั้นแบบปีศาจแล้วอะ <laughs> สัตว์ประหลาดแล้วอะเย้คือในไอ้ยัวเยียนี่คือแบบมีทั้งปากทั้งคือไม่ได้มีแต่มือกับนิ้ว
見たことがある。
อืม
ふざけた顔だ。
ルミリオン、伝達と警護担当のヒーローさ。君以外の迎撃とか情報を円滑に回したりとかで素早く動ける人間がいるってんでね。
อืม อืมแล้วเขาก็แบบทะลุไปนู่นไปนี่ได้
かないよね。なんで壊す？
失敗しているからさ。今の構造。
อย่าทำเหมือนชีวิตตัวเองลำบากอยู่คนเดียวได้ไหม
友達がいなかったんだな。近づくことはできても有効だがない。だから波動さんのエネルギーをゼロ距離まで運ぶ。わかるはずだ。
อืม ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเด็กขุ
壊しちゃいけないものがあるって。緑谷君が来るまでしがらに何もさせない。
ダイナマイト。まだお前の火力が必要だ。
มันน่าจะกระดูกจะเย็บไงเย็บกระดูกได้ด้วยเหรอ
見せろ。あとは私たちが何とかする。死柄木はもう別次元の領域にいる。お前が奴との接敵経験があったからだ。ただそれを活かせる余地はもはやない。大丈夫だ。
อย่ามาทำบาคุโกะร้องไห้นะ
フェイント。いいタイミング、回り込み、後ろ。まだこの男はそれでもまだ。
友達がいたらこんなことしないよね。守りたいと思うし、壊したりなんかしない。
อืม
友達。みっくんとともちゃんに一緒に遊ぼうこしてね。超楽しかったんだよ。
いるの。
みっくんとともちゃんがてんちゃんは優しい。もんちゃんだって僕と散歩したがるもん。僕ちゃんと
วิดีโองง
友達いるの。
เราตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วอะ
ご、ごめん。
เอ้ย
なんだいってしまったのか。反省だ。それより生えたての触手とは比べ物にならない本体の硬さ。薄皮一枚破れないなんて、こりゃまずいぜ。
分裂完成した。死柄木弔は完全に僕と統合されたはずだ。
หึ
なものがある。トムラでもオール・フォー・ワンでもないもの。
อืมตัวตนในวัยเด็ก ฉันฉันในที่นี้คือใครวะ
長引くと面倒だ。
โอฟวันเหรอ
時間稼ぎにかなう理由がない。
初手は波動さんと玉木でよろしく。その隙に初登場の俺がバノーダメで本体と接触できる俺で時間を稼ぐ。ただ有効打が見込めなきゃ時間稼ぎは成立しない。俺はお前の時間を稼ぐぜ、玉木。来てみろ来い、邪悪の攻撃や。
無理するな。ぱいだろ。
に作られた天空の棺。
どうやら君たちは自分たちの棺桶をみたいだ。
เสียงเปลี่ยนเฮ้ย
ねえねえ、指を伸ばす個性だよね。どんな時に使うの？指長くすると携帯いじりにくくなるよね。やばいよね。やばすぎて。ケイコちゃんは腕がブラシになる個性。お風呂掃除とか靴磨きして元に戻したら
ความช่างถามของเขาอาจจะแบบ
手って汚れるの。また掃除しなくちゃいけないよね。
มีข้อมูลมาทำอะไรได้
は髪を伸ばす個性。お手入れ大変じゃない？
ทำไมมีแต่เพื่อนทำให้นู่นนี่นี่ยาวขึ้นหมดเลย
ヒーロー違いそう。お化け屋敷で幽霊役したり。気になる不思議。何何？
何でもできる個性だからって、そうやってうちらのこと見下してんでしょ。
性格悪いんだよ。
ถามก็ไม่ได้เหรอ
相手のことを知りたいと思うほどみんな離れていっちゃうの。でもね。
ヒーロー。
อืม
誰が好きなんだい？
<laughs> ให้ทามากิเป็นคนถามด้วย
ねえねえ、どうして変わらない？
それは
どうして親指上げてるの？
ミ、ミリオンは。
うして体が震えてるの？不思議。でもね、君が聞いてくれたから。
อืม
君たちのこと、ここでたくさん知れたから。私はもっともっと強くなれたんだよ。
อืม
金星大化の進化、発揮するには時間がかかる。私とトーガタが知っている。
ゼブラタランチュラプラスドラゴンフルーツプラスタカアシガニプラス
อืม โอ้
ヒエタプラス紫
โอ้ยเยอะมาก จะบอกว่ากินหมดนี่เลยเหรอ
波動ねじれのエネルギー。
食べれば食べるほど。
死ぬ時に唯一有効打を通せるとしたら、個性に上限がないお前だ。
Top three top three เอ้ย big three
そうさ、お前なんだよ、サンイーター。俺がしな殺されておしまいだ。
胸ありや、玉木。
さすがっす先輩。俺とはすげえ才能持ってること。まばゆい光の言葉、他者が与え、俺はこれまで受け止めきれなかった。宝の重さに潰されてしを卑下しているうちは楽だったから。
โอ้โห
みんなありがとう。俺を強くしてくれる。小賢しい金星大化。ズマキャノン。いい加減に理解しろ。
โอ้ วิดีโอ เอาออกทะลุออกมานอกหลอดศพไปเนี่ย
全盛期のオールマイトが死ぬか、こんなもので。少しは考えてみろ。他のみんな頼む。勝たなきゃな。伊豆くダメだ、行くな。
อืม
個性爆破。手のひらの汗腺からニトロのような汗を出し爆発させる。そん本人も知らない副作用があった。汗をため玉として放出するこの技は、手のひらの勝ちを見据え線に玉をため続けた結果、玉は別の出口を求め、全身からの爆破がさらなるスピードをもたらしていた。体中が痛い。
เฮ้ย หรือว่านั่นไม่ใช่น้ำตา
痛みの中でバトンの
<laughs> เป็นเหงื่อทะลุออกมาจากตา
癖見つけてバトンの全部てめえが通った道だっけな。なあ、伊豆く、俺まだお前に追いつけるかな。なぜ苛立つのだ。ワン・フォー・オールを持たぬモブに。あの矮小はずだ。なぜ僕は
เอออันนั้นอะไรคนคนที่สองป่ะ
今焦っている。
วันฟอ พลังเขาเหมือนบาคุโกะเหรอหรือไง อยู่นิสัยเหมือน
あ、そうだ。いや、出会い方があるんだよ。いろいろクソみてえな頃だったし、言う機会なくなってたんだけど。俺、サイン欲しかったんだよな。
有志の気象情報によりますと、関東、中部、関西地方ですが、急激な気温上昇が起こり、気象に。
雨でも降るのかしら。あの子、雨嫌いなんだよね。
先の戦いをなぞっているだけじゃないか。なぜ勝てると思った。僕たちは準備は完成した。この先は僕らの物語だ。
今治療する。大の心臓が。
หมดคำจะเอื้อนเอ่ยแล้วสำหรับ อี พี ทำกันได้ นี่นั่งทำใจอยู่นานมากเลยนะ อืม คือ อืม มัน อืม <laughs> คือประเด็นคือเดคุยังไม่มาเลยไง แล้วแบบจะให้บาคุโกะไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอ แบบมันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นไหมกับบาคุโกะ เออ คือกำลังแบบโหแบบตื่นเต้นกับแบบบิ๊กทรีสู้ร่วมกัน คือแบบอลังการแบบ อืม ถึงจะแบบ เออ แต่เราว่าคือโอเค ที่ที่เขาบอกว่า เอ้ย คิดว่าว่าอะไรแบบนี้แบบจะทำร้ายออไมท์พลังแบบออไมท์ได้เหรออะไรเงี้ย แต่ว่า คืออย่างน้อยมันก็ต้องบาดเจ็บบ้างไหม คือถ้าอย่างออไมท์อย่างเงี้ย คือยังไงซะร่างกายเขาก็ยังแบบมีความปกติกว่า <laughs> มีความปกติกว่า All for One อืม คือโอเค โอเค มันอาจจะไม่ได้ทำให้เขาตายหรือทำให้เขาแพ้ แต่ว่าร่างกายมันก็คงแบบสะเทือนบ้างวะ แต่คืนนี้ระดับนี้มันแบบ คือร่างกายมันเหมือนสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะ เออ เพราะยังไงซะออไมท์เขาก็ไม่ได้มีอัตลักษณ์เยอะแบบนี้อยู่ดี แล้วยิ่งตอนสมัยออไมท์เขายังใช้อัตลักษณ์อื่นๆของก่อนหน้านั้นไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่คือบาคุโกมันคือแบบ คือ เออ เพราะว่า All for One เนี่ย เหมือนเขามองว่าผู้คนที่ไม่ใช่ One for All คือตัวประกอบอ่ะ เออ คือตอนนี้คือจิตใจ จิตใจในตัวชิการากิอ่ะมันคือมี All for One เข้ามาแบบสมบูรณ์ใช่ไหมคือแบบ คือมันเป็นจิตใจที่หลอมรวม คือเหมือนว่าโอเคเป็นชิการากิแต่ความคิดความอ่านบางหลายๆอย่างมันก็ยังเป็นแบบเป็น All for One อืม แต่คือเหมือนที่เขาโมโหบาคุโกนี่มันเออแล้วมีภาพนะเป็นรุ่นสองมันเป็น One for All รุ่นสองแล้วเราคิดว่าเออเขาอาจจะแบบนิสัยเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนิสัยความคิดเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนตอนที่เดคุที่เขาเข้าไปในแบบในในนิมิตของ One for All อะที่ตอนแรกเลยที่ว่ารุ่นสองรุ่นสองกับรุ่นสามใช่ไหมที่แบบตอนแรกเขายังแบบยังไม่ยอมรับเดคุอะไรเงี้ยคิดว่านิสัยเขาอาจจะเป็นฟีลประมาณแบบบาคุโกแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็นทหารหรืออะไรอย่างงี้แม่ดูจากชุดเขาอะจำไม่ได้เขาเคยบอกหรือเปล่าก็คือแบบอย่างบาคุโกเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบจะยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วเงี้ยเออคือแบบแค่เพราะว่าเอ้ยตัวเองเจ็บหนักเป็นอนาคตของชาติ แล้วแบบเราจะต้องให้เราหนีเราไปพักเหรอไม่ใช่อย่างเงี้ยเขาแบบเขาไม่ถอยง่ายอยู่แล้วแล้วแบบจะต้องหวังรอเดคุมาสู้เท่านั้นเหรอใช่ไหมคือตอนนี้จริงอยู่ว่าโอเคยังไงก็ต้องให้เดคุมาที่นี่แต่ว่าเพราะมันก็เป็นความแผนการตั้งแต่แรกแต่ว่า อืม แต่ในเมื่อตอนนี้ยังไม่มา เราก็ต้องสู้ไปก่อนแล้วยิ่งอย่างบาคุโกเขาก็แบบยิ่งเหตุการณ์ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้เดคุจะต้องมาสู้คนเดียวเขาก็ เอ่อในเมื่อตรงนี้เขาก็เป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกัน เขาก็ต้องทำให้มันแบบเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยมันไม่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของการที่แบบเอ้ยอยากจะมาชนะเดคุหรือแข็งแกร่งกว่าเดคุมันมันเลยจุดนั้นไปแล้วมันไม่มีแล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างบาคุโกกับเดคุเงี้ยแต่มันก็เหมือนกับว่ามันคือการสู้กับตัวเอง เพราะถ้าเขาแบบทำได้เขาแข็งแกร่งกว่านี้ เด็กมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบ เหมือนต้องมันไม่จำมันก็จะแบบไม่จำเป็นต้องพึ่งเดคุให้เดคุทำคนเดียวอ่ะเออเพราะถ้าสุดท้ายแล้วเขาแบบ ทำไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นเดคุต้องทำคนเดียวต้องสู้คนเดียวเงี้ย ก็ยังจะ เอ่อคาดหวังให้มี ปาฏิหาริย์หรือมีอะไรที่แบบ เออเกิดขึ้นกับบาคุโกได้ไหมอะไร คือเมื่อกี้ที่เขาพูดหัวใจ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรคือคือแค่หัวใจหยุดเต้นหรือว่า หัวใจมัน เขาเรียกว่าอะไรแบบ แตกอะ แตกแบบแตกจริงๆโดย action อะไรเงี้ยแบบตอนที่ปะปะทะกับชิการากิตอนท้ายเมื่อกี้อะเออ แบบหัวใจหายไปหัวใจระเบิด <laughs> ไม่รู้อ่ะเออ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไงกันต่อนะทางฝั่งโลงศพ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันก็คง ช็อก มากๆแล้วก็คือมันมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่เป็นบาคุโกซะทีเดียวเฮ้ยแบบเป็นอนาคตของชาติหรืออะไรแบบนั้น แต่ว่ามันก็แบบ อืมมันมีการสูญเสียแล้วอ่ะเออสูญเสีย <laughs> ขอใส่ไว้ก่อน <laughs> เออก็ไม่รู้ว่า จะยังไงต่อเนอะอืม เดคุก็ ไม่รู้ถ้ามาถึงแล้ว รู้เรื่องแล้วจะเป็นไงบ้างแต่ประเด็นคืออยู่ไหนก่อนเพราะมันจำถ้าจะไม่ผิดมันสองร้อยกิโลเมตรเลยวันนี้มันก็จริงๆมันก็ไกลนั่นแหละอืม เราก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ เริ่มจนถึงตอนนี้มันผ่านไปกี่นาทีแล้วกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้ว อืมก็ส่วนเราก็คงจะต้องไปพักแหละ <laughs> สภาพไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้อยากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย